Everybody put your hands.
เสียงโทรศัพท์ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ ครูบิ๊กเองครับ อ๋อ อยู่ทะเล มาเที่ยวทะเลครับ ฮะ อะไรนะ วันนี้มีสอน ตอนนี้เลย อ๋อ ครับ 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 เดี๋ยวครับ ครับ เดี๋ยวจะรีบสอนครับ โอเคครับ ครับ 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 สวัสดีครับ ใครโทรมาตอนนี้ วันนี้มีสอน โอ้ย โอเค เดี๋ยวสงสัยต้องรอเรือมาก่อน เดี๋ยวเรือมารับปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าทำยังไง โอเค ไปก่อน มาถึงแล้ว เป็นไงบ้าง อลังการไหมนะครับ สวยงาม วันนี้เนี่ยคุณครูรู้สึกสบายใจมากเลย ได้สอน ได้มาเที่ยวพักผ่อน แต่อากาศค่อนข้างจะ อบอ้าวร้อนอบอ้าวนิดนึง รู้สึกเหมือนว่ามีรังสีต่อนักเรียนคิดถึงครูคิดถึงนักเรียนมากๆเลยอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องที่เราจะเรียนกัน แต่ คุณขอดูหน่อยสิว่าคุณครูมีอะไรที่จะพอที่จะ สอนนักเรียนได้บ้าง เอาอะไรมามั่งเนี่ยกระเป๋าใครก็ไม่รู้ ตอนขึ้นเรือมาไม่ใช่ใบนี้ ลงมากลายเป็นใบนี้เฉยเลย เรามาดูเรามีอะไรมั่ง หน้ากากอนามัย อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยนะครับตอนนี้ช่วงโควิดนี่ ต้องพกติดตัวเอาไว้นี่ครูอยู่คนเดียวครูก็เลยยังไม่สวมเดี๋ยวสอนนักเรียนเสร็จแล้วครูจะสวมเหมือนเดิมเก็บ อะไรอีกเนี่ย เจลแอลกอฮอล์ ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆช่วยป้องกันนะครับ พาหะนำโรคเราอาจจะไม่เป็นโควิดเพราะเราล้างมือก็ได้ เก็บอันนี้มีประโยชน์แนะนำ มีอะไรอีกเนี่ย โอเคลูลู โอเคลูลูคือ อูคูเลเล่ แม่มาทะเลอย่างนี้ก็ต้อง อูคูเลเล่สักหน่อยไหม อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเอาไปเล่นริมทะเล แล้วเราจะเรียนอะไรกัน เจอแล้วขออนุญาตวางกระเป๋าของที่เราจะต้องเรียนกันก็คือ อันนี้นะครับ คุยวีคอเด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 อมีแอคโคด้วยคุยรีคอร์เดอร์ นะครับ ตอนอยู่ป.4 เคยเรียนกับครูที่ห้องเคยมีประสบการณ์ในการเป่าสำหรับเด็กเก่านะเด็กใหม่ครูยังไม่แน่ใจว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาได้สอนอะไรไว้บ้างนะครับแต่ เด็กเก่าที่เรียนกับครูเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานอย่างน้อยก็คือ สามารถจับขลุ่ยได้อย่างถูกต้อง นะครับเดี๋ยวครูจะมีคลิปการจับขลุ่ยให้แต่ตอนนี้เราข้ามขั้น advance ไปแล้วนะครับจับขลุ่ยได้ถูกต้อง สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียน แป๊บนึงโฟกัสหน่อยสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนเรียนตอนนี้ จำไว้นะครับ ไล่สเกลโน้ตหรือไล่บันไดเสียง ก่อนอื่นเลย นักเรียนจะต้อง จับขลุ่ยให้ถูกวิธี นะครับจับขลุ่ยให้ถูกวิธีโดยการ ใช้มือทั้งสองข้างจับขลุ่ยให้ถูกวิธีทีนี้การจับขลุ่ยให้ถูกวิธีเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นเลยครับ bye bye เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับสำหรับการจับขลุ่ยให้ถูกวิธีเรามาดูการจับขลุ่ยให้ถูกวิธีจับอย่างไรเราจะใช้มือทั้งสองข้างนะครับในการจับขลุ่ยข้างซ้าย เราจะจับขลุ่ย ด้านบนหมายถึงรูที่อยู่ด้านบนนะครับรูที่อยู่ด้านบนตรงนี้ นะครับ อย่างไรดูให้ดี เราจะใช้นิ้วโป้งด้านซ้าย กดไปที่รูข้างหลัง รูข้างหลังนี้นะครับ แบบหนึ่งให้กล้องโฟกัสหน่อย นะครับกดไปที่รูด้านหลังนี้ ปุ๊บ หลังจากนั้นเราจะใช้นิ้วชี้ กด เรียงต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้นี่คือมือ ซ้าย นะครับวิธีการจับมือซ้ายต่อไปเป็นมือขวามือขวาเราจะเริ่มด้วยต้นด้วยขอโทษทีนะครับเริ่มต้นด้วยนิ้วชี้นี่แบบนี้ เอานิ้วชี้ด้านขวา วางไว้ที่รูแรกแบบนี้ หลังจากนั้น ใช้นิ้วกลางวางที่รูข้างล่าง แล้วก็ใช้นิ้วนางวางที่รูถัดไปจนเหลือรูสุดท้ายก็คือรูล่างสุดอันนี้คือนิ้ว ก้อยมือขวานั่นเองเวลาที่เราเป่าเราจะจับในลักษณะแบบนี้จำไว้นะครับเราจะไม่ใช้นิ้ว ก้อย ด้านซ้ายในการจับเด็ดขาดนะครับไม่ใช้เลย นะครับเราจะจับแบบนี้ลักษณะท่าทาง อย่างนี้นะครับ เห็นชัดไหมครับโอเคทีนี้การไล่เสียงเรามาดูการไล่เสียง นะครับ ประเด็นหลักเลยถ้าเราจับขลุ่ยแล้วเราปิดรูไม่สนิทเสียงที่เราไล่ออกมาจะเพี้ยน เรามาดูนะครับเสียงที่ถูกต้องเป็นอย่างไรปิดหมดเลยแบบนี้ ได้เสียงอะไรครับ เสียง ปิดหมดเลยนะดูทีแบบนี้นะ ได้เสียง โด เดี๋ยวครูจะเป่าโดให้แล้วให้นักเรียนเป่าตามนะครับ ให้นักเรียนเป่าตามครับ ได้ไหมครับ อย่าลืมนะโดเนี่ย มันจะต้องใช้ลมค่อนข้างที่จะเบาต่อไปเลยกนิ้วก้อยด้านขวาขึ้น ได้เสียงเล นะครับนักเรียนเป่าตาม เป็นยังไงครับ ได้ไหมต่อไปเป็นเสียงมี เป่าตามเลยครับ ได้แล้วใช่ไหมครับต่อไปเสียงฟา เป่าตามเลยครับ ต่อไปนะครับเสียงซอน เป่าตามครับ ต่อไปเสียงลา เป่าตามเลยครับ ต่อไปเสียงที เป่าตามเลยครับ และสุดท้ายของวันนี้คือเสียงโดสูงโดสูงกดโดยใช้นิ้วกลางกับนิ้ว อะไรครับนิ้วโป้งแบบนี้นะ ด้านหลังนี้ด้านหลังนี้ นะครับใช้นิ้วโป้งกดแล้วก็ใช้นิ้วกลาง ไปที่รูที่1 2นะครับ แล้วก็เป่า ถ้ารวมกันนักเรียนลองเป่าโดสูงก่อน1 2 3ถ้ารวมกันคุณจะลองไล่เสียงรวมกัน โอเคครับสำหรับพวกเราในวันนี้ คุณครูบิ๊กจะมาสอนเพลงอะไรสำหรับป .6 นะครับเราไม่ต้องเล่นเพลงยากเพลงเรา ต้องเป็นเพลงที่ คุ้นหูและเข้าใจได้ง่าย เล่นว่าแต่จะเล่นเพลงอะไรดีนะ ช่วยนึกหน่อยครับ อยากเล่นเพลงอะไรดี เฮ้ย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 
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงท้องเขียวใต้งวงเรียกว่างา
เพลงช้าง ท่อนที่ 1เพลงช้างท่อนที่ 2
ช้าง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  ยาวเรียกว่างวงท้องเขียวใต้งวงเรียกว่า
ท่อนที่ 3
เคยเห็นช้างหรือเปล่า
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เนื่องด้วย เพลงช้างนะครับเป็นเพลงที่มีเรสูงประกอบด้วยเพราะฉะนั้น ในเพลงถ้ามีเรสูงเราต้องรู้วิธีการเป่าเรสูงก่อนอื่นเรามาดูนิ้วเรสูงก่อนนะครับ การกดเรสูงเนี่ยจะต่อจากโดสูงโดสูงเราจะกดอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่คือโดสูงนี่หน้าตาของโดสูงเป็นอย่างนี้กดแค่นี้ ทีนี้เสียงเรสูงเวลาเราจะเป่าเรสูงคือ เรายกนิ้วโป้ง ด้านหลังออก แบบนี้ จะได้เสียงเรสูงนะครับเนี่ยครับยกนิ้วโป้งด้านหลังออกแบบนี้ จะได้เสียงเรสูงเดี๋ยวจะเป่าให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ สรุปก็คือกด นิ้ว กลางนิ้วเดียวมันจะใช้ตรงไหนมันจะใช้ท่อนที่3ตรง โดเรโดลาซอนฟาดูนะครับ ท่อนที่3นะครับจะมีเรสูงดูนะครับเป็นโดเรโดลาซอนฟาเป่าอย่างนี้นะครับ นี่นะแบบนี้จับไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็เปิดนิ้วโป้งตอนเรสูง อีกทีนะครับ โดเรโดลาซอนฟา ทีนี้ครูจะเป่าตั้งแต่ท่อนที่1แล้วก็หยุดนะครับ2หยุด แล้วก็3หยุด แล้วทีนี้ครูจะมาเป่ารวมกันอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้นักเรียนฝึกท่อนที่1นะครับ ต่อไปเป็นท่อนที่2ครับ ท่อนที่3ครับ นะครับถ้าเอามารวมกันเดี๋ยวจะลองเป่ารวมกันนะครับนักเรียนฝึกตอนฝึกไม่ต้องเร็วแบบครูนะครับเป่าช้าๆเลย slow motion มาเลย เดี๋ยวครูจะลองเป่า แบบว่าทั้งเพลงนะครับดู
สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว
นะครับนี่คือรวมกันทั้งหมดโอเคครับไปฝึก
เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว